夢で高く飛んだ体はどんな不安まとっても振り払ってく眠る
เห็นอะไรไหมครับ อือหือต้น pineapple yes มาแล้วครับ มาวันนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับ ก็อยู่กันกับ Growtopia part ที่หกสิบว้าวเดินทางมาถึง part หกสิบสุดยอดจะร้อยแล้วเนี่ยครับ อืมผมขอ เอ่อ ผมว่าต้องมีคนถามแน่นอนเลยว่า พี่ครับ pineapple เนี่ยมันทำยังไง มัน craft ยังไง นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ให้นำเอ่อ seed ที่ rarity น้อยๆครับ และ seed ที่มันแบบผสมไม่ได้ ผสมไม่ได้เป็นยังไง สมมุติ cave background นะครับ ผสมกับดิน มันจะได้ประตูนะครับเนี่ยแล้วมันแล้วมันจะขึ้นคำนี้ คือผสมไม่ได้ แต่ว่าห้ามห้ามเอาบล็อกที่ผสมไปแล้วนะ ไม่ได้นะ โอเคครับผม แล้วก็ไม่ใช่แล้วก็ทำยังไง อ่ะสมมุติว่าเอากระจก อ่ะปลูกกระจก กระจก แล้วก็เอา seed ที่แบบ อืม มันมันผสมไม่ได้อ่ะ ผสมลงไป นี่ครับปึ๊บ ได้ pineapple แล้วครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ อืม ง่ายไหมง่ายไหมเออง่ายจะตายอิดอืม ผสมกับไดรี่อือเอาอันนี้ อันนี้ได้เป็นบล็อกเหลืองก็ไม่ได้นะครับ blue block blue block ผสมกับดินน่าน่าน่าจะได้มั้ง น่าจะเป็น pineapple นี่ pineapple ครับ เทศกาลนี้นะครับ ใครที่อยากรวยนะผม ได้ครับ ทำเลยครับ เทศกาลนี้ถ้าใครอยากรวย ทำ pineapple ไปปั๊มขายครับ อืม แล้วก็จะมีมาถามผมอีกว่า เออพี่ครับ pineapple เอาเอาไปทำอะไรครับ pineapple นะครับ เอาไปกินครับ ผมไม่ได้กวนมันกินจริง แล้วก็จะเกิดคำถามอีกว่า กินแล้วได้อะไร ให้ฉันกินแล้วได้อะไรเมื่อเธอยังกินฉันเกี่ยวไหมวะ โอเคนะครับผม ใครที่อยากรู้นะครับว่ากินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หรือใครที่อยากเห็นวิดีโอประกอบนะครับ ผมจะทิ้งคลิปเมื่อปีที่แล้วไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ อืม ปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า ปีนี้รู้สึกว่าของอีเวนต์จะเปลี่ยนเยอะ เยอะเกินไปจนทำให้งงอะ่ะ อ่ะ ใครที่ไม่อยากไปดู ไม่อยากไปดูคลิป ปีที่แล้วนะ ก็ฟังผมก็ได้นะครับ สองร้อยนะครับ เมื่อเรากิน เราจะมีขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ pineapple con consumed ศูนย์ กินกดกินหนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นหนึ่งนะครับ เมื่อครบสองร้อยนะครับ ธงชาติของเราเนี่ย ตรงธงธงชาติไทยเนี่ย มันจะกลายเป็นธง pineapple ครับ เออ มันจะกลายเป็นธง pineapple ถ้าใครที่ยังนึกภาพไม่ออกนะ ก็ไปดูรูปประกอบ วิดีโอประกอบได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ที่ของปีที่แล้วบอกอีกทีนะ แล้วก็ ครบสองร้อยแล้วมันจะกลายเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สามารถกินได้อีกครับ เป็นสี่ร้อยครับ สี่ร้อย สี่ร้อยนะ ตัวเราจะกลายเป็นสี pineapple นะครับ จะกลายเป็นสีพายสับปะรด สีออกเขียวอ่อนๆหน่อยๆนะครับ ยังไม่พอครับ ยังมีอีกครับ ถ้าเรากินไปถึงหกร้อยลูก ตัวเราตัวเราจะกลายเป็น pineapple ครับ อืม กลายเป็น pineapple จะทำอะไรได้ ก็ ทำให้ดูครับ ไป เราไปหาคนที่เป็น pineapple กันดีกว่า ถ้าถ้าแหลกก็ต้องขออภัยนะครับ ไอ้บ้าไม่แหลกเลยเข้าไม่ได้เลยล่ะ โอ้โห เนี่ยตัว pineapple นี่ครับ ตัว pineapple จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงประตูอ่ะ เห็นนะ หาก่อน นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ตัว pineapple นี่ครับ คือถ้าเกิดว่าคุณเป็น pineapple เนี่ย เวลาคุณเดินไปไหนเนี่ย จะมีคนน่ะ เดินมาหาคุณและกดกดกดที่ตัวคุณ กดแล้วได้อะไรครับ เดี๋ยวนะหาก่อน หาก่อน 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 มีใครให้กดไหม นี่ไง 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 อยู่เฉย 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 มันจะไม่ให้เรากดเนี่ย อย่างเงี้ย มันจะไม่ให้เรากดนะครับ มัน พอกดปุ๊บเนี่ย มันจะ เฮ้ย กด ทันไหม ทัน อ่า พอดี ทันพอดีครับ ถ้าเกิดเราเป็นตัวใหญ่แบบนั้นเนี่ย เรา ถ้าเกิดมีคนกด pineapple ใส่เรามากๆเนี่ย มันจะทำให้แตก แตกแล้วมันก็จะกลับเป็นคนปกติ ธงปกติ สีปกติ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไปกดคนอื่นเนี่ย มันกลายเป็นแบบนี้ครับ นะครับ มันจะมี pineapple ลอยครับ ลอยอยู่ตรงตัว นะครับ แล้วก็จะมีเวลาขึ้น สิบเก้า นาที มันเป็น pineapple magic นะครับ เป็นเวทมนต์ pineapple นะ ไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่า เมื่อครบ สิบเก้า นาทีนะครับ ตามที่มันบอกเวลาไว้ คุณจะได้ของ จะได้ของหนึ่งอย่างครับ มันจะ random มาให้หนึ่งอย่าง ซึ่งเป็นการปั๊มที่โอเคเลยนะครับ อืม รู้สึกว่าต้องโดน รู้สึกว่าต้องกดซ้ำให้ เอ้ย กดใส่ตัวอ้วนๆประมาณ สามห้าสิบรอบรอบมันถึงจะแตก อืม นะครับ ใครอยากปั๊มของนะครับ ก็ทำให้ตัวเองตัวใหญ่ครับ แล้วก็เอาอีรหัสมากดนะครับ นั่นแหละครับ เมื่อก่อนเนี่ย pineapple เนี่ยจะมาในราคา เออ ห้าสิบ Tower Lock สี่สิบ Tower Lock นะฮะ แต่ปีนี้ เมื่อกี้ที่ผมแอบสังเกตเห็นนะฮะ มาในร้อย Tower Lock เมื่อเช้าล่าสุดผมเห็น สองร้อยทับสี่ นะครับมันมันมันจะมันหยุดอัปเดตสิบนาทีสิบนาทีปุ๊บผมก็เข้าเลย ผมก็เห็นนะครับอืม รู้สึกว่าทำไม่ค่อยคุ้มนะครั้งนี้เอ้ยปีนี้ไม่ค่อยคุ้มแต่ปีที่แล้วเนี่ยผมทำแล้วคุ้มมาก กำไรยิ่งกว่ากำไรครับบอกน่าจะมีแค่นี้นะครับอัปเดต นะฮะวิธีการหาก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคส่วนใครมีอะไรสงสัยนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ถาม ได้ นะครับเดี๋ยวขอลองก่อน โอเคก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้ อยู่ทำไมล่ะ เฮ้ยนี่ไงห้องนี้เขาได้ ว้าย ไอ้บ้า